สวัสดีครับผม House Gamer เช่นเคยนะวันนี้เราอยู่ในเกม Magic Kingdom นะครับผม โบะ วันนี้เราจะมารับรางวัลที่เหลือของ บัตรซีซั่น Pass นะครับผมของตัวเกมนะ ซึ่ง part แรกเราลงคลิปไปแล้วนะครับผมก็จะ ได้เกลือหมดเลยไม่ได้อะไรเลย อันนี้เป็น part 2นะครับก็ จะได้รางวัลที่เหลือนะครับที่เราทำภารกิจสำเร็จไปตามเลเวลนะ อันนี้เราไม่ได้กดรับนะครับมันหมดกิจกรรมวันพอดีนะผมลืมฮะ <laughs> อันนี้เขาเลยส่งรางวัลทั้งหมดมาให้ที่หน้าจอนะครับ ก็ จะได้เป็นรางวัลรวมนะทั้งหีบสมบัติระดับต่างๆ ตั้งแต่เล็กไปถึงใหญ่นะครับ แล้วก็ มีหีบสายรุ้งด้วย ก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะได้ตัวละครใหม่กันไหม ตอนนี้ reset วันใหม่พอดีนะครับ ก็จะได้รางวัลประจำ วันด้วยของวันใหม่นะครับโอ้โหนี่33กล่องเลย กดโบ๊ะเข้าไป อย่าบอกนะต้องกดทั้งหมด33กล่องเลยเหรอเนี่ย โอ้โหวันไหนเสร็จ นี่ผมนึกว่า จะแบบเปิดกล่องเดียวแล้วแบบได้ทั้งหมด33กล่องเลยนะครับเนี่ย อุ้ยงั้นเราจะรัวๆรับเวลาไปเลยนะครับแบบปิ้วเลยจะกดรัวๆไปเรื่อยๆนะครับผม คลิปจะได้ไม่ยาวนะครับผม อ่ะไปที่10กล่องนะครับผมอันนี้เป็นหีบเล็กนะครับผมหีบส้มก็ เรื่อยๆนะครับผมจะได้รางวัลเล็ก รางวัลทั่วๆไปรางวัลเล็กอ่ะ เดี๋ยวเราจะตัดไปที่ตอน หีบท้ายๆนะครับผมจะได้ไม่เสียเวลาโอเคครับไปกันเลย มาแล้วนะครับผมนี่ก็หีบท้ายๆแล้ว ก็ไม่ต้องสืบกล่องนี้มันเกลืออยู่แล้วมันรางวัลเล็กนะครับผมก็ถือว่าสะสมแต้มไป อันนี้เป็นหีบถัดมาสำหรับหีบร้านค้านะครับได้4หีบนะครับผมของฟรีก็เงี้ยแหละ นี่ได้แผงพิซซ่านะครับผม พวกร้านค้าเนี่ยสามารถเอาผลิตเป็นขวดเวทมนต์หรือเป็นเหรียญทองในเกมอื่นๆนะอันนี้จะเป็นแบบพลังเวทมนต์นะครับผมเป็นขวดนี้ ร้านโดนัทในแก้วนะครับผม จะได้4ร้านนะครับผมก็จะมีระดับดาวด้วยนะ มีแบบธรรมดามี1ดาวถึง5ดาวเลย ถัดมาก็จะเป็นร้านหีบเขียวนะครับเป็นร้านใหญ่ขึ้นมาหน่อยโอ้เราได้9เลยนะ ร้านนี้ก็จะมีสุ่มแบบของตกแต่งด้วยนะครับนี่ ได้ของตกแต่งระดับ2ดาวนะอันนี้เป็นร้าน3ดาวนะ ส่วนมากจะเป็นของตกแต่งนะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่แต่ก็เนี่ยอันนี้คือระดับธรรมดา1ดาวเอง แต่ก็ของฟรีเราเอาหมดนะไปเร็วๆเลยเนาะนี่อันนี้โอ้อันนี้4ดาว รูปปั้นทองแดงแบมบี้นะครับ เป็นการ์ตูนเรื่องสัตว์อะไรสักอย่างนี่แหละแบมบี้เนี่ยผมมีอยู่ตัวละครตัวนี้เป็นกวางน้อยนะ โอ้ระดับ4ดาวด้วยอันนี้3ดาวก็โอเค หินนำทาง ตีเด่นใช่ไหม กระต่ายบอนไซ และก็นี่นะครับผมไฮไลท์ของเราก็จะเป็นหีบใส่รุ้ง The Mission Impossible ถูกเรื่องวะเนี่ยไม่ถูก <laughs> จำชื่อการ์ตูนไม่ได้แล้วอะที่มันเป็นครอบครัวชุดแดงฮีโร่อะ Mission มันของทอมครูซ อันนี้มัน Impossible อะไรสักอย่างนะผมก็ลืมแหละเป็นการ์ตูนตอนเด็กที่ผมชอบดูมากเลย ไอตัวที่มันวิ่งเร็วๆอะตัวลูกชายอะ เรื่องนี้เรามีตัวละครอยู่ประมาณ ผมมีตัวลูกครับกับตัวคุณแม่ถ้าจะไม่ผิดนะ ตัวอื่นยังไม่มีมาลุ้นกันว่าจะเป็นเกลือไหม ไปดูไปเลยโบ๊ะ เกลือ ไอศครีมหิมะ โพโซนโอ้ยท้อเลย ได้เป็นร้านค้าเล็กนะครับผม1ดาวด้วยอ่ะโอ้อุ้ยมีอีกอันด้วยเหรออุ้ยเรามี2หีบเลยเหรอเนี่ยผมนึกว่าผมได้หีบเดียว อันนี้เป็นโมอาน่านะถ้าจะไม่ผิดนะ ไปฮะลุ้นตัวละครใหม่กัน ต้องได้แหละ พรมสัตว์ประหลาดโอ้แล้ว1ดาวทำไมเขาให้เกลือแบบไม่ให้4ดาวหน่อยทำไมให้ผม1ดาว ทำไมใจร้ายกับผมจังว้ายมีหีบอีกเหรอ อันนี้ ผมจำชื่อเรื่องไม่ได้นะแต่เป็นเรื่องเวทมนต์ที่แบบไอ้ลูกเป็นตัวการ์ตูนอะคล้ายๆตุ๊กตาไปตามชีวิตพ่ออะ ประมาณนี้แต่เรามีตัวละครเยอะอยู่นะเรื่องนี้ ครึ่งๆอยู่ตัวใหม่ ตัวเก่าอันไหนตัวเก่าก็ไม่มี เส้นทางอีกานะครับระดับ3ดาวเป็น สถานที่เขาเรียกว่าเป็นเครื่องเล่นนะถือว่าโอเคอยู่นะครับดีกว่า2อันกล่องดีกว่า2กล่องเมื่อกี้เยอะเลย หมดแล้วนะครับสำหรับหีบสายรุ้งก็เกลือตามเคยฮะ หีบสายรุ้งซีซั่นนี้ที่เราได้ประมาณ 5 ถึง 6 กล่องก็คือเกลือหมดเลยไม่ได้ตัวละครใหม่เลยนะครับผมผลสรุปนะ อันนี้กล่องม่วง12กล่องนะครับผมก็เป็นของรางวัลชิ้นเล็กนะครับแต่ว่าจะให้ในปริมาณที่เยอะหน่อย12กล่องเราจะไปเร็วๆเลยนะครับผมจะได้ไม่เสียเวลานะ โอ้มีแต่ก้อนใหญ่ๆ อันนี้เป็นแท่งน้ำทิพย์นะครับขนาดกลาง แล้วก็ได้หลายแท่งด้วยได้3แท่ง2แท่งมีขนาดใหญ่5ดาวด้วยนะ นี่มี4ดาว2ชิ้น เอาไปแปลงเป็นพลังขวดเวทมนต์ได้นะครับผม ก็เหมือน ได้เป็นเหรียญทองแหละเอามาแปลงอีกทีหนึ่ง เอาไปอัพ เลเวลเอาไปอัพสถานที่ท่องเที่ยวหรือ เอาไปอัพ ของรางวัลต่างๆนะต้องใช้พลังเวทมนต์หมดเลย ในเกมนี้ใช้พลังเวทมนต์แทนเหรียญทองนะครับผมอ่ะครบแล้ว แล้วก็เป็นหีบสีเทาอันนี้เป็นหีบ ที่เราจะมีประจำวันนะก็เป็นหีบเล็กอ่ะแต่จะได้พวกโทเค็นเอาไว้อัพ เลเวลของสถานที่ท่องเที่ยวด้วยเดี๋ยวไปไวๆเลย หีบรางวัลค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าผมดองไว้เยอะมาก จะเป็นเลเวลด้านล่างที่เป็นของฟรีอ่ะเพราะผมไม่ได้เติมนะบัตรผ่านซีซั่นต้องเติมเอาด้วยงบประมาณ ถ้าจะไม่ผิดอ่ะ349 บาทนะครับผม ก็ไม่ถูกอ่ะสำหรับผม แต่ก็ถ้าว่าคุณจะแบบซื้อเหมาๆไงครับจะมีราคา500เท่าไหร่ไม่รู้569มั้งถ้าจะไม่ผิด ก็จะได้แบบ อัพช่อง VIP ด้วยครับผมแล้วก็ได้20เลเวลแรกไปเลย20เลเวลแรกก็ได้หีบสายรุ้ง1หีบสามารถลุ้นได้ว่า จะได้ตัวละครใหม่อุ้ยเราได้หีบสายรุ้งอีกซ้ำอีกหีบนะครับเป็นหีบที่3หรือ4 ตัว M นี่เป็นเรื่องตุ๊กตาเป็นเรื่องใหม่ที่ผมไม่รู้จักนะ แต่ว่าเรามีตัวละครแล้ว2ตัวนะ โบ๊ะบะ ตัวใหม่ ตัวใหม่ ร้านกระบอกน้ำอินซีแซม 4 ดาวถือว่าของแรอยู่ครับ ระดับขอบสีม่วง 4 ดาวถือว่าสวยอยู่ ผมไม่มีด้วย เอามีกล่องอันนี้ อู้แถม แถม อู้มันแถมผมเยอะจังเลยอ่ะ ห้าหีบสายลุงเลยนะ แต่เราเกลือหมดเลย อันนี้เป็นเรื่อง น่าจะอัพนะครับ ปู่ซ่าบ้าพลังผมชอบมากเลย ตัวใหม่ ตัวใหม่ ไม่ใหม่อีกแล้วเก่า ไม่เก่าอีกแถมไม่ได้ เฮ้ย ท้อ แถมตุ๊กตาลูกนกนะครับ เป็น น่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ระดับ 4 ดาวก็สวย โอเคหมดแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็โคตรของโคตรของโคตรของโคตรเกลือนะครับผม ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดติดตามให้กันด้วยเด้อ วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีปีใหม่อีกครั้งนะครับผม